คุณมีถอยป่ะ
เขาว่าไงพี่
พี่กำลังมาเดี๋ยวให้พี่เขาฉีดยาแป๊บนึง
หืม
คุยกับเขาแล้ว
กี่ดาตรงไหน
เจ้าอีกเจ้านึงไงแต่เขาไม่มีเครื่องไงแต่เจ้านี้ก็โดนลงลงมาต่อย
เหรอ
เออ
นู่นน่ะที่เหลือนู่นน่ะ
เจ้าที่ให้เรามาตีเนี่ยลงลงมาต่อยแต่เจ้าเจ้านู้นก็ใช้เครื่องเงียบอยู่
เนอะ
ขอขออีกเบื้องเดียวจะเสร็จแล้ว <laughs>
เขาบอกไง
เออ
เนี่ยกินอยู่ในตัวกินเนี่ยดูดิ
เอออันนี้มามาต้องมาตัดผึ้งออกนะท่านผู้ชม เนี่ยนะครับตัดผึ้งออกให้ชาวไร่นะครับคือเขามาลงลงฉีดยาไม่ได้ ผึ้งลงไปต่อยเขาครับผม แล้วมีท่านท่านนึงกำลังฉีดอยู่ฝ่าอีกอีกที่นึง ผึ้งบอกเขาแล้วก็บอกขออีกอีกเบื้องนึงเบื้องนึงหมายความว่าอีก อีกถังนึงนะครับก็ต้องรอรอเวลาแป๊บนึงก็เลยถ่ายนกกระจาบนะ นกกระจาบนะครับจะมาสายผึ้งตอนที่ผมมาเนี่ย ตอนแรกนะครับ พี่ก็พามาดูมันต่อยเขาอยู่แล้วแต่ผมรอให้ผึ้งมันมีน้ำนะครับไม่รู้มันจะมีเยอะหรือเปล่าเนาะแต่ก็รอให้มันรังมันยานนั่นแหละ พอมีรังอะไรเงี้ยพอจะตัดออกนะครับ เขาก็ยังไม่ได้ฉีดยานะตั้งแต่วันนั้นมันลงไปต่อยเขานะครับ คือมันได้ยินเสียงเครื่องเนี่ยไม่ได้นะท่านผู้ชมไอ้เรื่องผึ้งเนี่ยนะครับ ในฤดูเนี้ยมันดุนะครับบางคนบอกเฮ้ยมันมันจริงเหรอมันดุจริงเหรอจริงครับผมบางทีควันเนี่ยช่วยแค่ประทังเรานะครับ ควันเป็นปัจจัยหลักในการตีผึ้งเลยล่ะนะครับ อันนี้เล่าในในคลิปนกกระจาบเลยเนาะเพราะว่าอาชีพผมมันคือตีผึ้งแต่พวกนกผมไม่ยุ่งนะครับผมจะไม่เด็ดไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่รู้รังไหนขวางบ้างหรือเปล่าแปะถ้ารังไหนขวางเห็นป่ะรังนกกระจาบมีลูกนะห้ามเด็ดนะได้ป่ะ
ได้
เนี่ยรังเนี้ยไม่เด็ดเพราะว่ามันมีลูกนะครับผม รังอยู่ต้น บนคอนที่เราจะไปนะครับ นกกระจาบมาสายผึ้งนะครับผึ้งไม่ให้ใครไปทำลาย ลูกของมันแล้วก็ไข่แต่วันนี้พี่แป๊ะจะขึ้นไป <laughs> ตอกถอยนะครับเดี๋ยวเรามาดูคลิปตอกถอยอีกคลิปนึงนะครับผมเป็นคลิปตีผึ้งของพวกผมนะครับขอบคุณทุกท่านทั้งโลกสวยแล้วก็เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี น้องๆทุกท่านที่คอยติดตามเพจผมมาตลอดนะครับ ก็มีสองสองด้านนะครับผมในธรรมชาติผมก็ชอบในส่วนตัวของผมนะ อันนี้ผมถ้าผมว่างผมมานั่งถ่ายกระจาบต้องนานแล้วนะครับไอ้เรื่องกระจาบกับผึ้งเนี่ยนะครับผมคือมันทำรังคู่กันอะสวยงามนะครับ ทุกครั้งก็เจอส่วนมากจะเป็นมิมนะครับแต่ช่วงเนี้ย ตรงไหนถ้าแถวบ้านผมนะครับถ้ามีรังผึ้งอ่ะมันจะมีรังนกกระจาบ ทำนะครับแต่บางต้นก็ไม่มีนะมันจะอยู่เป็นชุมชนนะครับชุมชนหมายความว่ามันจะอยู่เป็นกลุ่มเหมือนที่ผมก็ถ่ายลงเนาะกระจาบเอออันนั้นแหละมันมันช่วยกันเวลาศัตรูมามันจะช่วยกันไล่จิกไล่ตีนะครับคืออยู่เป็นเยอะเป็นเกือบร้อยรังนะครับในต้นพุทราที่ผมลงคลิปไปขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปเดี๋ยวไปดูแถบหนึ่ง อีกเจ้ามันก็ฉีดอยู่ฝั่งแต่เขาไม่ได้เป็นเครื่อง แต่ถ้าใช้เครื่องไม่ได้เลยนะ ร้องไห้เลยนะแม่จ๋าเลยนะ